เป็นไม่มาปีนึง
เราชอบเลย เราชอบเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่เราชอบเลยเราแบบว่าเราไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะคุณก้อยก็คือมาเจ็ดวันแต่ว่ารอบเนี่ยห่างประมาณบางทีสามเดือนบางทีหกเดือนเลยค่ะ
อืม อุ๊ย เคยคิดไหมว่าเราจะมีลูกยาก
ใช่ ไม่ค่ะไม่คิดเลยค่ะคิดว่าแต่งงานปุ๊บก็ต้องมีลูกไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะท้องแต่ว่าเหมือนประจำเดือนไม่มานานแล้ว
อืม อืม ค่ะ
เราก็เลยเทสค่ะขีดก็ก็ขึ้นสองขีดค่ะคุณก้อยก็มีหัวใจเต้นดีอะไรทุกอย่างก็กลับมาบ้านประมาณสองวันมั้งคะคุณก้อยเลือดออก
อืม ค่ะ อืม
แล้วคุณหมอเขาก็เหมือนตรวจว่าเหมือนเด็กไม่หัวใจไม่เต้นนะ
อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็นอีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงาม คือความรักแท้ สักวันฉันจะเป็นแม่
สวัสดีค่ะ แม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ ยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ ครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของผู้มีบุตรยาก เพราะครูก้อยเองก็มีปัญหาผู้มีบุตรยากค่ะ และให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการ การทานอาหารบำรุงไข่ การเตรียมผนังมดลูก และการปรับสมดุลฮอร์โมน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ และเป็นการเตรียมความพร้อมให้การตั้งครรภ์นั้นสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดค่ะรูปแบบในรายการของเราในวันนี้นะคะครูก้อยสัมภาษณ์สดคุณแม่ณภาพรแดนตะเคียน อายุ สามสิบ ปีค่ะ เป็นคุณครูอีกแล้วค่ะ ข้าราชการครูจากจังหวัดอยุธยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณก้อย
แม่ณภาพร มีชื่อเล่นไหมเอ่ย
ค่ะ มีค่ะชื่อม้าค่ะ
แม่มะ
ใช่
มะนะ แม่มะ อ่า แม่มะ เรียกแม่มะนะ
ค่ะ
แม่มะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ มีแม่แม่ติดตามอยู่ที่เพจ Baby and Mom
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนภาพรแดนตะเคียนนะคะชื่อเล่นมาร์คค่ะอายุสามสิบปีค่ะอาชีพรับราชการครูค่ะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แม่มะลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ แต่งงานอะไรเป็นยังไง เราเป็นยังไงมาบ้าง พฤติกรรมการอาหารการกิน มีประจำเดือนของเราเป็นยังไง
ก็คือเริ่มแต่งงานตอนต้นปีหกสี่อะค่ะก้อย
ค่ะ อ๋อ ก็เพิ่ง
แล้วก็
เพิ่งแต่งนี่เนาะ เพิ่งแต่งมาไม่นานอืม
ใช่ใช่ค่ะ แต่งมาประมาณสองปีอะค่ะน่าจะติดท้องแรกประมาณเมษาค่ะก้อย
อืม อืม ก็คือปล่อยเลยก็ติดเลย
แต่ก็คือไม่ ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าเออจะมีหรือหรือว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตามปล่อยไปเลยแต่ไม่เคยกินยา
เออ เออ ธรรมชาติ อืม
ใช่ใช่ค่ะแต่ดันติด
อืม
และทีนี้คือเป็นคนที่มาประจำเดือนไม่ปกติอยู่แล้วค่ะก้อย
อืม แบบไหนแม่ที่ไม่ปกติไหนลองเล่ามาซิ
ก็เลยเรา ตอนที่เราอยู่มัธยมอะค่ะ
อืม
เรามาเมนช้ากว่าเพื่อนเลยค่ะมาประจำเดือนช้ากว่าเพื่อนเลยค่ะมาตอนมสามอะค่ะครูก้อย
อืม
ก็คือมาเจ็ดวันแต่ว่ารอบเนี่ยห่างประมาณบางทีสามเดือนบางทีหกเดือนเลยค่ะ
อุ๊ย สามเดือนเป็นมาทีนึง
ยาวบางทีเป็น ใช่ค่ะบางทีเป็นปีเลยค่ะแต่เราก็คือใช่ค่ะครูก้อยไม่เราไม่สนใจเลย
อุ๊ยถามจริง มันเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่คะที่แบบเมน
เราไม่สนใจ
เมนไม่มาเป็นปีๆอย่างเงี้ย
เอ่อประมาณประมาณอายุสิบหกอะค่ะสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นไม่มาปีนึง
อืม เราชอบเลย เราชอบเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่เราชอบเลยเราแบบว่าเราไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะครูก้อยช่วงแต่งงานก็คือเมนก็ขาดขาดหายหายแต่ว่าจะดีขึ้นกว่าตอนวัยรุ่นนะคะครูก้อยค่ะก็จะมาประมาณสามเดือนบ้างสี่เดือนบ้างมาทีค่ะแต่รอบยาวกว่าคนอื่น
อืม อ่า ตอนนั้นเรารู้อย่างว่าเรา เรามีภาวะ พี ซี โอ เอส พี ซี โอ เอส คืออะไร ทำให้มีบุตรยากไหม ตอนนั้นเข้าใจหรือยัง
ไม่รู้จักอะไรเลยค่ะครูก้อยไม่เตรียมตัวอะไรเลยค่ะก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติมีก็มีไม่มีก็ไม่มี
อืม เคยคิดไหมว่าเราจะมีลูกยาก
ใช่ ไม่ค่ะไม่คิดเลยค่ะคิดว่าแต่งงานปุ๊บก็ต้องมีลูกปกติเลยค่ะ
อืม ธรรมชาติของผู้หญิง
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องมีลูกเอาว่างั้นงั้น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืมและคงไม่ใช่เราที่จะมีลูกยากอะไร
มีประสบการณ์เรื่อง
เราก็ไม่ใช่คนแต่งงานช้าด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือเราก็ปล่อยประมาณเดือนเมษาปีหกสี่อะค่ะก็ทำการเทสเพราะว่าส่วนตัวไม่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 คิดว่าตัวเองจะท้องแต่ว่าเหมือนประจำเดือนไม่มานานแล้ว
อืม อืม ค่ะ
เราก็เลย test ค่ะ test ก็ก็ขึ้นสองขีดค่ะคุณก้อย
อืม อืม
ใช่ขึ้นวันอ่าเจอตรวจสองขีดแล้วเราก็ไปฝากครรภ์อีกวันหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ค่ะคุณก้อยแล้วก็ตอนที่ไปตรวจอะค่ะหมอก็ยังซาวเห็นตัวเด็กนะคะหัวใจเต้น
เหรอคะอืม อุ้ยมีตอนไปซาวมีหัวใจแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหัวใจก็เต้นประมาณประมาณหกวีคอะ
อืมแปดวีคได้มั้ง อืมหกเจ็ดวีค
ค่ะ
อืม
หกหกวีคอะค่ะนั่นแหละค่ะก็มีหัวใจเต้นดีอะไรทุกอย่างก็กลับมาบ้านประมาณสองวันมั้งคะคุณก้อยเลือดออก
ค่ะ อืม
ก็เลยใจไม่ดีแล้วเราก็เลยโทรไปถามรุ่นพี่ที่อ่าตั้งอ่ามีลูกแล้วอะค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าให้รีบไปหาหมอเลยเพราะว่าปกติคนท้องจะไม่มีเลือดออก
ค่ะ มันออกแบบไหนคะ ไหนลองอธิบายนิดนึงค่ะ
ออกแบบกระปิบกระปอยอะค่ะคุณก้อย
สีอะไรคะ
สีน้ำตาลค่ะ
อืม อืม
ออกสีน้ำตาลก่อนไม่ได้ออกเยอะมาก
น้อย ไม่ได้ออกมาเหมือนเป็นเมน
น้อยมาก
ไม่ได้ออกมาเหมือนเป็นเมน
ใช่
แค่ติด ติดชั้นใน
ใช่ค่ะเราก็เลยไปไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
อืม
แล้วคุณหมอเขาก็เหมือนตรวจว่าเหมือนเด็กไม่หายอ่าหัวใจไม่เต้นนะ
ตอนนั้นที่เราไปด้วยอาการแค่มีเลือดสีน้ำตาลเนี่ยออกเล็กน้อยกี่วันถึงตัดสินใจไป
ค่ะ ประมาณไม่ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะครูก้อย
อืม
หลังจากนั้นก็เลือดออกแบบว่าเหมือนเหมือนประจำเดือนมาค่ะแล้วเราก็ปวด
อืมนั่นแหละ อืม ตอนนั้นคือก่อนจะเจอหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะก่อนจะเจอหมอ
อ่าก่อน อืม เหมือนกันเลยของก็ก่อน
ปวดท้องหนักมาก
มันมันบีบอะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะครูก้อย
เหมือนมดลูกพยายามจะขับเขาออกมา
ใช่
มันจะเจ็บ
ใช่
บีบแบบมดลูกบีบตัวเลย แล้วของแม่นี่คือมีเลือดไหลออกมาหรือว่าไหนเล่าวินาทีนั้นให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็คือเราเราก็อยู่บ้านแหละค่ะ แล้วก็เลือดไหลออกมาคล้ายๆแบบประจำเดือนแล้ว
อืม
ก็ปวดท้องปวดท้องหนักมากเลยค่ะ
อืม
ก็เลยไปคลินิกใกล้ๆบ้าน
อืม
ค่ะ แล้วหมอเขาก็อัลตราซาวด์ดูเขาบอกว่ากำลังจะหลุดแล้ว
อืม คือเขาก็บีบจะออกแล้วแหละพูดง่าย
ใช่ใช่ค่ะแต่คือตอนที่เราปวดท้องอ่ะเราก็ไม่รู้นะคะว่าเรา
ๆ คือจะแท้ง
จะแท้ง
อืม ยังไม่ได้รู้อีก
ใช่เราไม่
เพราะว่ามันคือแท้งแล้วแหละตอนนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม แล้วหมอทำยังไงให้คะ ตอนนั้นต้องดูด ต้องขูดหรือว่ามดลูกหรือว่าอะไรไหมคะ
หมอเขาก็บอกว่าจะจะลองให้หลุดเองหรือว่าจะไปที่โรงพยาบาลก็ได้เพื่อความสบายใจค่ะ
อืม อืม
เราก็เลยไปเอาออกที่โรงพยาบาลนะคะ
ตอนนั้นเราบำรุงอะไรบ้างไหนลองเล่าสเต็ปนิดนึง
ก็เริ่มแรกก็คือซื้อผงเพียวเพียวกรีนมากินก่อนค่ะมาชงกับน้ำสองสองลิตรอะค่ะ
อืม เพราะเราไม่ค่อยกินผักหรอ
ชงกับน้ำดื่ม ใช่ค่ะไม่ค่อยกินผักค่ะครูก้อยเหมือนว่า
อืม แล้วก็ไม่ค่อยกินน้ำด้วย
ไม่ค่อยกินน้ำแล้วเหมือนเราไปดูว่าคุณอ่าสรรพคุณของเพียวกรีนอะช่วยให้ไข่ตก
อืม อ่า มันเร่งไข่ตกด้วย
ค่ะเราก็เลยซื้อมาลองกินตัวแรกก่อน
อืม
เห็นความแตกต่างอย่างแรกก็คือหน้าค่ะผิวหน้าใสมากเลยค่ะครูก้อยสิวรอยด่างจุดด่างดำคือแบบจางมากเลยค่ะครูก้อยค่ะแล้วก็มีแต่คนทักว่าทำไมหน้าใสจังช่วงนี้
ประจำเดือนอะไรของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม
ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงบ้างอะค่ะครูก้อยจากอ่ารอบเมนยาวก็คือมาเมนสั้นประมาณสี่สิบวัน
โอ้
ประมาณ
ดีใจนะ ต่อครูก้อยสี่สิบวันน่ะ คนไม่มีเมน สามสี่เดือนจากปี
ค่ะ
เป็น สามสี่เดือน
ค่ะ
แล้วมามีรอบ สี่สิบวัน นี่คือหรูสำหรับเรา
ค่ะ
แล้วรอบนั้นคือสั้นที่สุดแล้วไหมคะ ที่เรามีเมนมา
ไม่ค่ะมีมีสั้นกว่านั้นอีกค่ะมีแบบประมาณปกติก็เคยเป็นนะคะครูก้อย
สามสิบวันก็เคยกลับมาถึงเหรอ
ยี่สิบแปดวันก็เคยมีค่ะ
อุ้ย แม่มะเคยมีรอบเดือน ยี่สิบแปด วันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะครูก้อยแต่ว่าไม่บ่อย
หลังจากบำรุงน้ำมะกรูดมานานเท่าไหร่คะ ถึงมันกลับมาแบบนั้น
ประมาณสามเดือนค่ะ
อุ้ย เยี่ยมมาก
ค่ะ
บำรุงไปแล้วก็นับวันไข่ตกไหมคราวนี้เริ่มนับแล้วไหม
แรกๆช่วงแรกก็คือเรานับวันไข่ตกอะค่ะ
อืม
ก้อยแต่พอมาช่วงหลังๆเราก็ขี้เกียจนับวันไข่ตกแล้วเราก็คือปล่อยเลยปล่อยแบบไม่เครียดใช่ค่ะปล่อยแบบเราไม่เครียดเราไม่คิดอะไรเลยอะค่ะคุณก้อย
อืม ธรรมชาติเลย แต่ตอนนั้นอะเมนเราอะปกติหรือยัง
เราก็กิน ก็ปกติบ้างบางเดือนค่ะบางเดือนก็ไม่ปกติ
อืม คือเคยยี่สิบแปดแล้วก็ไปแบบสามสิบ
ค่ะ
สามสิบห้าถอยไปถึงถอยไปถึงขั้นไหนคะสูงสุด
ค่ะ สูงสุดน่าจะประมาณสามเดือนนะคะครูก้อย
ยะตอนบำรุงนี้ก็ยังสามเดือนหายไปอีกเหรอ
ใช่ค่ะก็ยังกลับไปเป็นสามเดือนอยู่
แล้วก็อยู่ๆก็มาเดือนนึงบ้างก็ยังอยู่แบบไม่สม่ำเสมออยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ไม่สม่ำเสมอค่ะครูก้อย
เอาแล้วไอ้รอบที่เราติดลูกอ่ะมันคือรอบที่รอบไหนเนี่ยลองเล่ารอบนั้นให้ฟัง
เป็นรอบเดือนปกติเลย
ก็คือเป็นรอบที่เรามีรอบเดือนยี่สิบแปดวัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซ้ำกันกี่ครั้งอะคะ
ค่ะน่าจะครั้งเดียวนะคะน่าจะครั้ง
หรอ ก็คือเป็นรอบที่มันเป็นรอบไข่ตกปกติเดือนเดียวแล้วเดือนหน้าเมนก็หายไปเลย
ค่ะ ค่ะ และเราไม่ตรวจด้วยค่ะไม่ได้ตรวจไข่ตกด้วยค่ะ
ไม่ได้ตรวจไข่ตกด้วย
ใช่เราก็คิดว่าเออเมนเราคงไม่ปกติเราก็คือปล่อยเลยปล่อยเลยตามเลยประมาณหนึ่งเดือนเราถึงมีอาการแบบแพ้ท้องอะค่ะเราถึงจะตรวจ
ก็ อ๋อ คือแม่บำรุงจนกระทั่งเหมือนกับว่าเมนจากขาดหายมันก็กลับมาสี่สิบวันสามสิบห้าวันยี่สิบแปดวันแล้วบางทีมันก็ถอยไปอีกแล้วรอบนั้นมันก็กลับมายี่สิบแปดอีกแล้วเราก็ไม่ได้นับแล้วพอหลังจากยี่สิบแปดเมนเราก็ขาดเราก็เข้าใจว่าอ๋อมันก็เป็นของมันแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็ตรงมั่งมันก็เลทมั่งไม่ได้คิดว่าจะติดลูกหรอก
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็เลยไม่ได้ตรวจ
จนมีอาการแพ้ท้องก็เลยเทสปรากฏว่า
ใช่ ท้องค่ะผมก็ขึ้นสองขีดค่ะ
นี่ชัดมากเข้มปรี๊ด
ชัดมาก
นี่นี่นี่เข้มปรี๊ดเดี๋ยวจะให้ขึ้นอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือเพิ่งมาตรวจเนี่ยค่ะคุณก้อยปล่อยประมาณเดือน
มันหน่วงไง เออ
ใช่แล้วแล้วเราตรวจอ่ะ
ตอนนั้น
แต่คือเราท้องแล้ว
พอท้องแล้วแล้วคือไปฝากครรภ์เลย
ไปฝากเอ่ออีกวันหนึ่งเลยค่ะ
ตอนนั้นกี่วีคแล้วอะคะที่เราไปฝาก
ไปฝาก ประมาณเจ็ดวีคค่ะคุณก้อย
โอ้ยก็คือจริงๆอะมันติดมาพักนึงแล้วแหละแต่เราเข้าใจว่าเราเป็นพวกไข่ไม่ตกเมนไม่มา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
จนมีอาการแพ้ท้องอย่างชัดเจนที่จะอ้วกเมื่อได้กลิ่นอาหารน่ะจนเด็กหกเจ็ดวีก็มีเป็นตัวเป็นหัวใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอบนี้ก็คือซาวมีหัวใจทุกอย่างแข็ง
ใช่ ใช่ค่ะปกติเลยค่ะคุณก้อย
ตอนนั้นเราสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าการตั้งครรภ์ในครั้งนี้แข็งแรงเราเพราะอะไร
เพราะว่าการที่เราบำรุงตามครูก้อยเลยค่ะบำรุงถึงอะ
เรามั่นใจเลยว่าที่ที่น้องมาครั้งนี้แบบแข็งแรงเพราะเราบำรุง
ใช่ค่ะบำรุงค่ะกินน้ำมะกรูดกินโปรตีนนะคะกิน
วิตามิน
น้ำผักน้ำผลไม้กินทุกวันเลยค่ะคุณก้อยกินไข่ต้ม
รวมถึงว่าปรับปรับพฤติกรรมด้วยเรื่องของการกินหวาน
ปรับปรับค่ะใช่ค่ะปรับแบบเคร่งครัดมากเลยค่ะ กินที่ตามครูก้อยบอกทุกอย่างนะคะ
จนตอนนี้ ยี่สิบ วีคโชว์พุงหน่อยได้ไหมคะ ยืนโชว์โชว์พุงให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
แต่ว่าไม่ค่อยใหญ่นะคะ
แม่ตัวเล็กไง อ่า มันก็เด้งอยู่นะ รู้เพศแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะครูก้อย
ลูกชาย
ลูกชายค่ะ
อ่า ลูกชายหัวปี ดีใจไหมคะ คุณพ่อดีใจไหม
ใจ ใจมากเลยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณห้าเดือนเนาะ เออ ห้าเดือนแล้ว
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้รู้จักเพจครูก้อยค่ะคือถ้าเราไม่รู้จักเพจครูก้อยเนี่ยเราก็เหมือนไม่มีที่พึ่งว่าเรามีลูกยากเกิดจากสาเหตุอะไรอะค่ะครูก้อย อยากขอบคุณครูก้อยมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการมีบุตรยากค่ะขอแค่เราสู้แล้วก็ตั้งใจมีวินัยอะค่ะครูก้อย
ขอบคุณแม่มะ
ค่ะ
มากๆ ขอบคุณค่ะ ขอให้น้องแข็งแรงนะคะ แล้วอย่าลืมอัปเดตนะ
ค่ะ
คลอดเบบีบอย
ได้ค่ะครูก้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย